I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
เอาต้มเลือดหมูชามหนึ่งครับเดี๋ยวนั่งตรงโน้นนะครับ ข้าวเปล่าด้วย ทำไมไม่มีใครมาเลยเนี่ย คือเส้นทางตรงนี้จะไป น้ำตกกกทุเรียนนะครับ พี่บอกว่า ขับก็ ดูด้วยนะ ระแวดระวังไว้ด้วย ให้สังเกตดีๆนะครับ เราก็ไม่เคยมานะ ยังไง เห็นอะไรนี่ไหม ขี้ แต่น่าจะ เมื่อวานนี้มั้ง ครับ
ครับผม
พอดีผมจะไปน้ำตกโกกทุเรียนน่ะ
ขับเข้าไปอีกข้างใน
เอาเป็นมันเป็น สุดทางป่าไปมันจะเป็นคล้ายๆ แบบเนี้ยรีสอร์ทอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเป็นเขื่อนตรงนั้นสันเขื่อนใช่ไหม มันเป็นคลองใหญ่
อ๋อเลยหมู่บ้านนั้นไปหน่อยนึงคล้ายๆหมู่บ้านทางซ้ายมือ เป็นพักคนงานเหรอครับ
เขาสร้างไว้นานแล้วแล้วทีนี้มันเป็นคลองใหญ่ข้างในอะใช่ไหม
ครับ
สะพานแล้วก็มันต้องเข้าไปข้างในอีก
อันนั้นข้ามอันนั้นผมข้ามไปแล้ว ข้ามจนไปถึง แบบเนี้ยคล้ายๆแบบรีสอร์ทข้างๆขวาแต่ว่าข้างซ้ายมันจะเป็นบ้านคนพักคนดึงเลยเข้าไปอีกเหรอครับ
มันต้องเลาะเข้าไป ข้างใน อีกเยอะเลย
อีกเยอะเลยเหรอครับ
อีกเยอะเลยแล้วก็รถ ไปได้อยู่ แต่มันก็ลำบาก ทางเป็นทางเล็กๆเอง
อ๋อ
เข้าไปข้างในครับเลาะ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 เข้าไป
อ๋อ พอดีมัน GPS มันหายไปแล้วผมก็นึกว่า มันบอกกลับมาทางนี้ไงผมก็เลยขี่ย้อนกลับมากลัวไปไม่ถูก
ไปกี่คนครับ
มาคนเดียว
โอ้โหคนเดียว
ไกลเลยเหรอครับ
มันไกลต้องเข้า เลาะเข้าไปในปักเขาอะแหละ เลาะเข้าไปในเขาเลาะเขาไปเรื่อยๆ
อืม
ไปอีกประมาณกิโลหนึ่งอะนะ
โอ้
อยู่ในกลางเขาอ่ะ
ไม่ต่อจากท้ายบ้านนั้นไปเหรอ
ใช่มันเข้าไปทาง เลยสะพานไปใช่ไหมเลยสะพานแล้วมันจะเลยสะพานไปหน่อยจะมีทางเข้าเลาะสะพานเข้าไป
สะพานไหนไม่ใช่สะพานนี้นะ
น้อยสะพานใหญ่นู่นน่ะสะพานสุดเลยอ่ะ
มันไม่มีสะพานใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ไม่สะพานสุดเลยนะ แล้วมีคลองเห็นว่าคลองที่เขาขุดบ่อใหญ่ไว้นะ บ่อใหญ่ติดกับเขาอ่ะ
ไม่เห็นแต่เป็นนี่มันเป็นบ่อเดิมแล้วก็เป็นสะพานมีสะพานเดียวที่ผมขี่ไปเนี่ยไปเจอเนี่ย
ใช่มันจะเพสะพานข้ามใช่ไหมสะพานข้ามเลยสะพานข้ามไปหน่อยหนึ่งแล้วมันจะเข้าเลาะเขาขึ้นไป
อืม
ตรงนั้นมันจะมีที่ปั่นน้ำ นั่นแหละข้าม
อ๋อ
เลาะเขาขึ้นไปอ่ะ เลยสะพานนั้นไปหน่อยหนึ่งแล้วก็จะมีทางเลาะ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 ลงเข้าไป เลาะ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  มันจะมีกระต๊อบเล็กๆที่เขาทำไว้อะตรงนั้นอะ
เหรอ
มองสะพานตรง จอดตรงสะพานแล้วมองไปทางนี้ก็เห็น
มันเห็นทางนั่นแหละ
ใช่แหละทางเลาะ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 ไปอีกไกลประมาณกิโลหนึ่ง แล้วทางมันก็ไม่ค่อยดีคุขะขะ
อ๋อ
รถใหญ่เข้าไม่ได้หรอก มีแต่รถมอเตอร์ไซค์เข้าได้
มันไม่มีป้ายบอกอะเนาะ
ใช่เพราะมันไม่ได้ที่ของใครไง
อ๋อ ไม่ใช่ท้ายคือท้ายรีสอร์ทนู่นแหละใช่ไหม
ใช่
ท้ายรีสอร์ทที่ตรงนู้นแต่เลยไปอีก
เลยไปอีก
อืม
เข้าไปในหุบเขาอ่ะ
โอเค พอดีมันสัญญาณมันไม่มีไงมันก็เลย นึกว่ามันบอกผิด
แต่ ระวังหน่อยนะเพราะว่าแถวนี้ช้างมันเยอะ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันลงมาไหม
มันลงมาบ่อยเนี่ยแถวเนี้ยลงมาหมดแหละ
เหรอ
30-40 ตัว
โอ้
เยอะทุกคืนเนี่ย มันมี2 ตัว 3 ตัวแต่ไอ้30-40มันก็อยู่แถวเนี้ยมันไม่ไปไหนหรอก
โอ้ เสียวแล้วน่ากลัว ไปไหนจะไปข้างในป่ะ จะไปนู้นป่ะ อ๋อเดี๋ยวจะตามไปด้วยไปโกกทุเรียนอ่ะ
อ๋อ ปลูกทุเรียนต้องไปเพิ่มอีก ให้ผมไป
เออ เออเออไป <laughs> เสียวเสียว เอาแล้วเรามีเจ้าถิ่นนำทางหน่อยนึงละ เมื่อกี้พอดีเจอ น้องเขาอยู่แถวๆนี้นะ เราก็นึกว่าไปนู่นแต่จริงๆมันมีทางเล็กๆอยู่ ก็มองเห็นอยู่แหละเมื่อกี้แต่ว่าเราไม่เคยมาไงก็เลยไม่กล้าเลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไปก็บอกว่าประมาณกิโลกว่าๆเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันอยู่แถวๆนี้แหละ เราไปสักไกลเลยเมื่อกี้เนี่ย นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ทางนี้ อ่ะ โอ้โหไม่มีใครมาจริงๆนะเนี่ยกิโลหนึ่ง กิโลกว่า ทุกที่บอกให้ระวังด้วยมองดูดีๆ โอ้นี่ไงลำธารน้ำตก ครับตรงนี้ก็จะเป็น ลำธารของน้ำตกโกกทุเรียนนะครับ ก็อยู่ในเขต นครนายก นะครับ อาจจะซ่อนตัวอยู่ลึกลับนิดหน่อยนะ ก็ เป็น ที่เข้าถึงยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า เป็นอันตรายนะครับ รู้สึกว่า แถวๆนี้ เมื่อกี้ชาวบ้านเขาก็บอกว่า มีพี่ใหญ่ลงมา เป็นโขลงอยู่เหมือนกันนะ ลักษณะก็ เป็นลำธาร ไม่กว้างมากเท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ได้เล็กนะฮะ ถ้าน้ำมาเต็มที่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ก็คือน้ำ กำลังดีนะไม่เยอะเกินไปฮะพอเล่นได้อยู่ เดี๋ยวเรา ทำอะไรดี ชงกาแฟดีไหมชงกาแฟริมลำธารเนาะ น่าจะเข้าท่าอยู่นะ <laughs> แล้วก็ มันจะครึ้มๆนิดหน่อยนะข้างบนเมฆอะ ดูว่า เราจะ ได้เล่นน้ำหรือเปล่า เราค่อยๆลองดูนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเล่นน้ำสักหน่อยนะเฮ้ยเย็น ไปแล้ว โอเคเดินทางกลับแล้ว ฝนก็ตั้งเขาครึ้มๆมาแล้ว เดี๋ยวก็นี้ก็เก็บนิดหน่อย โอเค มันก็จะดู มืดๆทึมๆหน่อยนึงนะแถวๆนี้ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นไม้ ตัวนี้เขาเขียนว่า เขต อุทยานแห่งชาตินะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นผืนเดียวกันกับอุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่นะ โอเคเราก็แวะมา สำรวจดูนะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ น้ำตกโกกทุเรียนนะครับที่ ใกล้ๆกับคลองมะเดื่อนี่แหละนครนายก ก็ร่มรื่นดีนะครับอ่ะเรา ก็ นี่ก็เย็นๆละบ่ายแก่ๆละเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับ เอ้ยฝนตกฝนตกโอ้ยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำโอ้ my god โอ้ เป็นไงล่ะ โอ้เป็นไงล่ะ เปียกไหมล่ะ อือหือ ยังไงอยากออกมาสัมผัสความ สดชื่นชุ่มฉ่ำใช่ไหม รับไปเต็มๆเลย เอาละเดินทางกลับแล้ว